คุณผู้ชมครับข่าวแรกนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับตั้งกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมครับมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปครับ ไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านเปิดเผยบอกว่าวันนี้ครับประเทศไทยได้มีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับจัดตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเปลี่ยนชื่อกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมโดยมีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นมานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยนะครับและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างหาที่สุดมิได้เนื่องจากปัจจุบันครับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกนั้นหรือว่าปัญหาภาวะโลกร้อนกำลังเป็นปัญหาที่สำคัญเร่งด่วนนะครับที่ทั่วโลกต่างกำลังเร่งสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างจริงจังครับ
ในการนี้ค่ะจะได้มีการกำชับปลัดกระทรวงทรัพยากรนะคะติดตามการเปลี่ยนแปลงผ่านกรมอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงานเป็นไปอย่างราบรื่นหลังจากนี้ค่ะรอเพียงการประกาศกฎกระทรวงการปรับปรุงโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมและสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จะทำให้กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมที่มีโครงสร้างการทำงานปรับปรุงจากโครงสร้างเดิมของกรมส่งเสริม คุณภาพสิ่งแวดล้อมก็จะมีโครงสร้างนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่มาจากกองประสานการจัดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ